สวัสดีครับ พบกับ PenRaf Review ครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัว iPad Air ใน Generation ที่ ห้า นะครับ ไปเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา Product ตัวอื่นๆนะครับ ที่มีการเปิดตัวในวันนั้นก็เริ่มทยอยให้สั่งจองแล้วก็เริ่มวางขายกันแล้วนะครับสำหรับในประเทศไทยมีตัวนี้นะครับที่ยังเป็นปริศนาก่อนหน้านี้ว่าเมื่อไหร่จะพร้อมที่จะขายนะครับ และล่าสุดครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ก็เปิดให้มีการสั่งซื้อ iPad Air ใน Generation ที่ ห้า นะครับ ที่เว็บไซต์ของ Apple ที่เป็น Apple ประเทศไทยนะครับ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเราสั่งซื้อตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา จะได้ของประมาณเมื่อไหร่นะครับ นี่ผมเลือกเป็นสีฟ้านะครับ มีความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi เนื่องจากว่าผมใช้คู่กับตัว iPhone อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องสลักชื่อก็ได้นะครับ สำหรับอุปกรณ์อื่นๆที่เป็น Accessory นะครับ ที่เราสามารถสั่งพร้อมกันได้ก็คือตัว Apple Pencil นะครับ ในรุ่นที่ สอง แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดต่างๆนะครับ ตอนผมตั้งค่าไว้ครั้งแรกนะครับ ก็ตั้งให้ส่งของที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการไปรับสินค้าที่ร้านนะครับ Apple Store นี้ยังรับสินค้าไม่ได้ แต่ว่าสามารถสั่งจองแล้วก็ส่งสินค้าให้ถึงบ้านนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นจังหวัดนนทบุรี จะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คือวันศุกร์ ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นจังหวัดกรุงเทพดูบ้างนะครับ จะได้สินค้าเร็วขึ้นหรือเปล่า ก็พบว่าจะได้สินค้าเร็วขึ้นนะครับ ในเขตกรุงเทพอาจจะได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับ แต่ถ้าเป็นเขตจังหวัดนนทบุรีอาจจะได้ ยี่สิบห้า นะครับ ต่างกันประมาณวันหนึ่ง ทีนี้รุ่นที่ผมสั่งนะครับ จะเป็นรุ่น Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่รุ่น Cellular เดี๋ยวเราลองไปดูสีอื่น หรือว่าเป็นรุ่นที่เป็น Cellular ว่าตอนนี้ Apple พร้อมที่จะส่งสินค้าให้หรือยังนะครับ ผมลองไปเลือกรุ่น Wi-Fi และ Cellular นะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนลงไปดูข้างล่างกันนะครับ เห็นได้ว่าถ้าเราสั่ง Wi-Fi บวก Cellular นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดขายหน้าร้านนะครับ รวมทั้งยังไม่มีสินค้าที่จะไปส่งที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกน่าจะมีในรุ่นของ Wi-Fi only หรือว่าใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียวนะครับ แล้วผมก็ลองไปเลือกเปลี่ยนทั้งเรื่องของความจุนะครับ แล้วก็เรื่องของสีด้วยนะครับ ลองเป็น Starlight ดูนะครับ ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ไม่สลักชื่อดูซิ สินค้าจะพร้อมส่งเมื่อไหร่ ถ้าเป็นสี Starlight นะครับ ที่ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ จะต้องรอจนถึงต้นเดือนเมษายนนะครับ ถึงจะได้รับสินค้า แปลว่าบางสีก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ สำหรับสีที่มีจำนวนจำกัด หรือว่าสีที่ได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ถ้าใครที่สนใจ iPad รุ่นนี้นะครับ iPad Air ใน Generation ที่ ห้า แล้วก็สั่งซื้อได้แล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สำหรับผมก็สั่งซื้อไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอมาทำ Unbox แล้วก็รีวิวกัน รวมทั้งการรีวิวการเปรียบเทียบกับตัว iPad Pro ที่เป็นชิป เอ็ม วัน ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนรีวิว iPad Air ใน Generation ที่ ห้า ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ